นี่เรามาดูรถนะคะ เป็น HYUNDAI นะคะรุ่น ELIQ นะคะ ตัวจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะติดตั้งมาเพิ่ม จะเป็นจอ Android ที่ลิงก์กับจอข้างหลังนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่ม จะเป็นจอ 15 นิ้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ เป็น HYUNDAI นะคะรุ่น ELIQ นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากระจังหน้าเพชร หรือเรียกอย่างหนึ่งหน้า diamond นะคะ ตัวนี้นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูลตัวรถนะคะ จะเป็นปี 2020 นะคะ จดทะเบียนปี 2020 เลย แล้วก็เป็นไฟ LED แล้วเลไลท์นะคะ ตัวรถสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้ดูข้อมูลได้เลย รถเจ้าของซื้อป้ายแดง คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะคะ ตัวรถสีบรอนซ์นะคะ หรือเป็นสี silver นะ สีบรอนซ์รักษาง่าย ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กติดมาจากศูนย์เลยคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กของ HYUNDAI มีทั้งดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นหลอดไฟตามนี้นะคะ เดี๋ยวข้อมูลภายในกันนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนทีละอย่าง พอดีรถก็เพิ่งจะเข้ามาจอดด้วยตัว ELIQ นะคะ ELIQ ที่เขาติดมาจากศูนย์ ตัวจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะติดตั้งมาเพิ่ม จะเป็นจอ Android ที่ลิงก์กับจอข้างหลังนะคะ จริงๆ ตัวนี้จะไม่ได้มีมาจากศูนย์ เจ้าของเดิมเขาติดตั้งเพิ่มมานะคะ แล้วก็ข้อมูลเลขไมล์ณปัจจุบันไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเอง สามารถรับโทรศัพท์นะคะ เปิดเล่นเครื่องเสียงได้เป็นจอ Android นะคะ ดู YouTube ได้ในรถนะคะ สามารถลิงก์เข้าหากันข้างหลังได้ด้วย เด็กๆก็สามารถดูรถได้ด้วยนะคะ ดูข้อมูลจากตัวเครื่องเสียงนะเดี๋ยวดูข้อมูลกันก่อน นะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ ข้อมูลประวัติตรงทุกอย่างเลยจ้ะ ตัวของ ELIQ นะคะ ELIQ จริงๆ จะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะของ ELIQ นะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้ที่ 1,288,000 แต่ว่าของแถมคืออะไร ตัวนี้เราจะให้ประตูไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างนะคะ มีรับประกัน 1 ปีให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราดูทีละอย่างก่อนแล้วกันเนาะจอ Android ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่ม จะเป็นจอ 15 นิ้วนะคะ เด็กๆ หรือใครสามารถดูได้เลยนะคะ สามารถลิงก์จากจอข้างหน้าได้เลย แล้วตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ถึงจะเป็นรุ่น ELIQ เบาะหมุนหากันได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเบาะกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ยกเลยยกได้เลยนะคะ ตัวนี้ หมุนเข้าหากันได้ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเสริมนะคะ เบาะเสริมนี่ หมุนเข้าหากันได้เลยทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวเบาะนั่งสบายนะคะ 11 ที่นั่ง ถ้าเบาะอันไหนเราไม่ใช้เราสามารถเลื่อนพับเก็บได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเบาะเสริมเขา ตัวรถนะคะจะเป็นป้ายฟ้านะคะ จะจดเป็น 11 ที่นั่ง นะคะ ตัวนี้ เบาะสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็พับจากข้างในได้เลยพับนี่ใส่ของได้เยอะ ใส่ของได้เยอะ ใส่กระเป๋าเดินทางหรือใส่กระเป๋ากอล์ฟข้อมูลตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันตัวรถนะคะ เนียนๆเลยนะคะน็อตท้ายไม่มีขยับแน่นอนรับประกันเลย นะคะน็อตท้ายฝาท้ายเดิมๆเลยเนียนๆเลยคันนี้ นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะติดมาจากศูนย์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 1 2 3 4 4 ตัวนะคะ ตัวรถเนียนๆกิ๊บๆเลยคันนี้ใช้งานได้เลย แล้วก็ข้อดีของเขาประตูไฟฟ้าเราให้ทั้งสองด้าน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากันหน้ารถนะคะ ตัวหน้ารถของตัว HYUNDAI รุ่น Elite นะคะ เครื่องจะตัวเดียวกับ Deluxe นะคะ เครื่องตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่ารายละเอียดก็ต่างกันแค่ออปชั่นแค่นั้นเองนะคะ ฝากระโปรงเลยดูสิเนียนๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยน็อตเดิมๆกันความร้อนเดิมๆยังอยู่ รถสวยๆตอนนี้มีจำนวนน้อยแล้วก็หาได้ยากด้วยนะคะ อย่างเป็นรุ่นฮุนไดเนี่ยเป็นรถตู้ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ น้ำมันเครื่องห้องเครื่องนะคะ ไม่มีซึมเลยนะคะ ดูได้เลย ตัวนี้เอาไปใช้งานได้สบายเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเราต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องการจะจัดไฟแนนซ์ตัวนี้จัดได้เยอะนะคะ จัดได้เยอะอยู่ที่เครดิตลูกค้าเลย ดอกเบี้ยนะคะ ตีเป็นดอกเบี้ยรถเก๋งได้เลย เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 แค่นั้นเองนะคะ อยู่ที่เครดิตลูกค้า แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่น น้ำมันเต็มถัง ประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง รับประกันให้ 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์ของตัวรถให้อีกนะคะ ถือว่าคุ้มเลยนะคะ คันนี้รถเพิ่งมาจอด แล้วก็ถ้าสนใจติดต่อเบอร์นิดได้เลย เรามีบริการนอกสถานที่นะคะ รถเนียนๆสวยๆกิ๊บๆอย่างนี้แนะนำให้ใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ